หลังจากที่ท่านสั่งมาแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้อันแรกก็จะเป็นนิกเกิลนะครับ ส่วนภายในกล่องอันที่2เนี่ยก็จะเป็นสายชาร์จจะเป็นแบบ Type C นะ แล้วก็จะมีกระดาษทรายละเอียดแถมมาด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะ รูปร่างของเขาในขนาดเล็กมากนะครับ ส่วน body เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะสำหรับการเปิดเครื่องเนี่ยก็กดปุ่มค้างไว้นะครับด้านข้างนะ หลังจากที่เปิดเครื่องแล้วนะครับก็จะมีไฟแสดงสถานะนะ เราสามารถกดปุ่มด้านบนเพื่อเปลี่ยนเกียร์หรือเปลี่ยนเลเวล ตัวนี้จะสามารถปรับได้ 11 เกียร์นะ และเขายังสามารถปรับโหมด auto และโหมด manual ได้นะครับ ถ้าสนใจเครื่องสปอร์ตแบตเตอรี่แบบพกพาผมทิ้งพิกัดไว้แล้วนะครับ กดสั่งซื้อและเก็บปลายทางได้เลย